Touch Your Toe Challenge ใครก้มแตะปลายเท้าไม่ได้บ้างมาดูกันว่าสาเหตุเพราะอะไร โอ๊ย ตึงรู้ไหมคะว่าการก้มแตะปลายเท้าไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ เพราะปัจจัยหลักที่ส่งผลทำให้เราไม่สามารถก้มแตะปลายเท้าได้นะคะ ก็คือกล้ามเนื้อขาด้านหลังของเรามันตึงมากเกินไป แล้วสาเหตุที่มันตึงนะคะ ก็เป็นเพราะว่าในทุกๆกิจกรรมของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งนะคะ หรือว่าการแค่ยืนตรงเฉยๆแบบนี้กล้ามเนื้อขาด้านหลังก็จะถูกทำงานตลอดเวลา แล้วเราไม่ได้มีการยืดเหยียดอะไรเลย มันก็จะมีความตึงไปเรื่อยๆนะคะ บางคนนะคะ ตึงมากๆจนเกิดปัญหาปวดได้เลย ไม่ว่าจะเป็นปวดขาปวดก้นหรือว่าปวดหลังนะคะ อันนี้ก็เกี่ยวกันหมดเลย และกล้ามเนื้อที่มักจะมีปัญหานะคะ ก็คือกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า hamstring hamstring จะอยู่ตรงช่วงนี้นะคะขาด้านหลังของเรา และในบางเคสไม่ได้ตึงแค่ hamstring นะคะ ตึงขึ้นมาถึงบริเวณหลังล่างตรงช่วงนี้เลย วิธีการแก้ไขนะคะทำตามท่านี้ได้เลย ให้เรานะคะเอามือก้มไปแตะที่พื้นโดยที่เข่านะคะ สามารถงอได้ พอมือถึงพื้นแล้วนะคะ ก็ค่อยๆเหยียดเข่าขึ้นมาให้ได้มากที่สุดค้างไว้ประมาณ 10 วิเสร็จแล้วก็ทำซ้ำประมาณ 10 ครั้งนะคะ ใครกำลังมีปัญหาเอามือก้มแตะปลายเท้าไม่ได้นะคะ ลองทำตามท่านี้ดู